ท่านปวีณานะครับ แล้วก็โรงเรียน นั้นต้องขอขอบคุณท่านปวีณานะครับ ที่ได้ให้ความสนใจรับรู้ปัญหานี้นะครับ อาชีพไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพมจ.เองก็ดี ในส่วนของสาธารณสุขก็ดีนะครับ เราจะต้องมีเครือข่ายร่วมกัน ในการ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ครับครับ
อย่าไปบรรยายแต่ก็มีเบอร์ที่อยู่ก็ดีนะ
เอา เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมกลับไปให้เขากรอกตาม
ร่วมกับ น้องนะคะนะตรงนี้เดี๋ยวจดเบอร์โทรศัพท์ไปแล้ว เดี๋ยวจะคุยกันแล้วเราก็ดูซิอาจจะไม่ได้เข้าไปอย่างที่บอกนะถ้าเข้าไปตรงๆเนี่ยเขาจำไม่ได้อาจจะลองดูที่จะนัดยังไงกับท่านผู้ช่วยด้วยนะผู้ช่วยผู้หญิงนะ
นะครับ ในฐานะที่ท่านเป็นประธานมูลนิธิซึ่งได้โทรศัพท์ เล่าให้ผมฟังนะครับว่าเคส ของน้องที่
ญาติจะด้วยซ้ำไปนะก็ทำให้เด็กเนี่ยขาดความอบอุ่น ปัจจุบันเนี่ยปัญหาที่น่ากลัวที่สุดคือ เด็กเนี่ยขาดความรักความอบอุ่น นะเด็กติดยาเสพติดนะ แล้วเหยื่อของสังคมเหยื่อเนี่ยหมายความว่าอาจจะเป็นการถูกข่มขืนก็ได้หรือว่ากลายเป็นโรคซึมเศร้า นะคะหรือว่าในเรื่องของเตลิดเปิดเปิงไปอะไรต่างๆเนี่ยนะคะไปโดนหลอกไปหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นพอเราได้รับเคสจากคุณแม่เนี่ยนะคะคนหนึ่ง นะคะที่ได้รับทราบว่าลูกเนี่ยหายไปนะคะ แล้วก็ได้ช่วยติดตามกันหลายหน่วยงานเนี่ยปรากฏว่า ก็ทราบว่าตรง DNA ตรงกันเมื่อวันพฤหัสนี้ที่ผ่านมาเอง ก็เลยเชิญคุณแม่มาเมื่อวันศุกร์นี้ คุณแม่ก็เล่าให้ฟังก็เลยประสานกับท่านผอ.โรงเรียนท่านผอ.บอกว่าที่โรงเรียนมีเยอะมากเลย นะคะเราก็ตกใจอ่ะแต่เราก็รู้แล้ว
ปัญหาของเด็กนะคะเราก็ทราบอยู่แล้วว่า เป็นปัญหามาจากปัญหาสังคมปัญหาครอบครัวเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ การที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ชัดเจนนะก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองนะ คือความไม่พร้อม ที่จะมีลูกก็อย่ามีลูกนะแล้วก็ถ้ามีลูกต้องมีความพร้อมค่ะ และให้ความอบอุ่นให้ความรักกับครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะเงินก็ยังไม่เท่านะคะ ที่จะมีความรักนะคะเราไม่จำเป็นจะต้องให้แต่เงินแต่เราต้องให้ความรักความอบอุ่นในครอบครัวนะมิฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาเช่นนี้ก็อยากที่จะฝากนะคะคำเตือนให้กับครอบครัวทุกๆท่านนะคะว่า ท่านจงหันมาดูลูกของท่านนะคะอย่ามัวแต่ทำงานนะถ้าเราทำงานทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งหมดเนี่ยเราต้องหาเวลาค่ะที่จะมาให้ความรักความอบอุ่นกับลูกนะความยากจนเราเข้าใจนะปัญหาขณะนี้มันเกิดจากความยากจนแล้วก็ ปัญหาในความเครียดก็ตามนะคะแต่เราอย่าเอาความเครียดหรือความยากจนเนี่ย มาทำลายอนาคตของเด็กของเยาวชน เราต้องหาวิธีกันนะคะว่าจะทำอย่างไรนะคะตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญอาจจะใช้ วิธีนะคะ รอมชอมนะคะเข้ามาคุยกันพูดคุยกัน แล้วก็สิ่งที่สำคัญ ถ้าครอบครัวแตกแยกไปแล้วจะทำอย่างไรนะคะตรงนั้นก็คงจะต้องฝาก ทางโรงเรียนก็คือท่านผอ.ชนะนะคะก็จะคงมาคุยในเรื่องโรงเรียนว่าโรงเรียนเนี่ยจะต้องมีมาตรการอย่างไรที่จะช่วยเหลือเป็นพ่อแม่คนที่สอง ของเป็นผู้ปกครองของเด็กนักเรียนค่ะ
สำหรับโรงเรียนนะครับก็อยากจะฝาก พี่น้องชาวโรงเรียนทุกท่านนะครับในการที่จะดูแล เด็กๆนะครับเราต้อง รักลูกของเราเนี่ยเหมือนลูกหลาน นั่นหมายความว่าเราจะต้อง ให้ความรักความอบอุ่นดูแลนะครับนำระบบการดูแลช่วยเหลือเด็กนักเรียนนะครับซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ดำเนินการเรื่องของระบบดูแลช่วยเหลือเด็กนักเรียนเนี่ย มาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับและเชื่อว่าโรงเรียนทุกแห่งนะครับก็สามารถที่จะนำ หลักของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเนี่ยไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับนอกจากที่จะต้องอาศัย ความร่วมมือของผู้ปกครองนะครับที่จะดูแลลูกของตนเองนะครับแล้วส่งต่อมาให้โรงเรียนอันนี้เด็กนักเรียนเนี่ยก็มีจำนวนมากเมื่อเด็กนักเรียนมีจำนวนมากคุณครูก็จะต้องรับภาระในการที่จะดูแลลูกของผู้ปกครองทุกคนเนี่ยจำนวนมากนะครับซึ่งในบางเรื่องบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปรับรู้ถึงปัญหาลึกๆในใจของเด็กได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราตระหนักอยู่เสมอว่า เมื่อเด็กอยู่ในการดูแลของโรงเรียนของครูแล้วเนี่ยความรับผิดชอบ ที่เขาจะดูแลลูกๆของเขานะครับเด็กๆของเขาเนี่ยก็จะต้องมีมากขึ้นอย่างวันนี้ผมได้ถาม ครูประจำชั้นหรือครูที่ปรึกษาคนหนึ่งเนี่ยเขาให้คำตอบที่น่ารักมากเขาบอกว่าไปดูแลเด็กนักเรียน 100% แล้วเขามีข้อมูลเด็กเลยว่าเด็กคนนี้ มีภาวะซึมเศร้าอย่างไรนะครับอาการไหนนะครับซึ่งเหล่านี้เป็นเรื่อง ที่คุณครูทุกท่านก็จะต้องใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับฝากถึงท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่านนะครับว่า ภาระหน้าที่ของท่านนอกจากจะบริหารโรงเรียนแล้วท่านจะต้องบริหารเด็กนักเรียนบริหารคุณครูนะครับให้เอาใจใส่ดูแลเด็กนักเรียนให้มากขึ้นให้ผู้ปกครองเขามีความรู้สึกว่าเมื่อลูกมาอยู่กับเราแล้วเนี่ยจะได้รับการดูแลอย่างดีนะครับอันนี้ก็ขอฝากโรงเรียนด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณท่านปวีณานะครับที่ท่านได้ให้ความสนใจแล้วก็ใส่ใจในเรื่องนี้อย่างมากนะครับมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้การทำงานของท่านมาโดยตลอดนะครับก็ต้องชื่นชม แล้วก็ ได้รับความกรุณาทุกๆเรื่องเลยนะครับ มีปัญหาก็ติดต่อถึงกันนะครับ ขอบคุณท่านมากๆเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะก็ต้องขอบคุณท่านผอ.ชนะนะคะและทีมงานทุกท่านกระทรวงศึกษาธิการนะคะฝากไปขอบคุณท่านเลขาท่านรัฐมนตรีด้วย
ครับ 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 ครับ
นะคะเราถือว่า เราต้องทำงานร่วมกันแล้วก็ท่านก็
ครับ
เปิดใจเสมอที่รับปัญหา
ครับ ครับ
นะคะเพราะถ้าเราไม่รับรู้ปัญหาหรือเราไม่ยอมฟังปัญหาเนี่ยปัญหาก็จะไม่รับการแก้ไขเพราะฉะนั้นงั้นก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
ครับ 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 ครับ
ที่ได้ ยอมรับปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาร่วมกันเราก็จะจับมือกันเนี่ยนะทำงานเพื่อ อนาคตของชาติก็คือเยาวชนของชาตินี้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
ครับ